ฟังรัฐบาลเดินหน้าเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แจกทันก้อนแรก แจกเงินสดเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทล่าสุดกลุ่มเปราะบาง บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอรับเงินย้ำปิดลงทะเบียนทางรัฐกำหนดเดิม คนไม่มีมือถือเปิดลงทะเบียน สิบหก กันยายนนี้ ส่องข้อเสนอหน่วยงานเศรษฐกิจตุนงบ สามแสนล้านบาทกระตุ้นเศรษฐกิจ เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทก้อนแรกจ่ายทันเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ทำเนียบรัฐบาลนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รมช.คลังกล่าวถึงไทม์ไลน์โครงการเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทจะแจกทันเดือนกันยายนนี้หรือไม่ ระบุว่าเนื่องจากกระบวนการเราเสร็จค่อนข้างเร็ว ขั้นตอนแรกมีการกังวลว่ากระบวนการจะเสร็จหลังกลางเดือนกันยายนไปแล้ว แต่เมื่อเราแถลงนโยบายได้เร็วก็ยังมีเวลาเหลืออีกครึ่งเดือนที่คาดว่ากระบวนการทั้งหมดจะเดินหน้าได้ทัน อัปเดตไทม์ไลน์ลงทะเบียนเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ล่าสุด ส่วนเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวกับดิจิทัลวอลเล็ตนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ยืนยันว่าการลงทะเบียนรวมถึงผู้ลงทะเบียนทั้งหมดกระบวนการยังเดินหน้าต่อไป แจ้งวันปิดลงทะเบียนกลุ่มประชาชนทั่วไปผู้มีสมาร์ทโฟน ปิดลงทะเบียนสำหรับกลุ่มสมาร์ทโฟนในวันที่ สิบห้า กันยายน หกสิบเจ็ด เปิดลงทะเบียนกลุ่มคนไม่มีมือถือไม่มีสมาร์ทโฟนวันไหน ลงทะเบียนกลุ่มคนไม่มีมือถือไม่มีสมาร์ทโฟนวันที่ สิบหก กันยายน หกสิบเจ็ด ยาวไปจนถึง สิบห้า ตุลาคม หกสิบเจ็ด รัฐบาลจะมีการแถลงเรื่องนี้อีกครั้งในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม กันยายน หกสิบเจ็ด เงินหมื่นดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทล่าสุด แจกเงินสด ถูกมองว่าไม่ถือว่าเป็นเงินดิจิทัลวอลเล็ต จุลพันธ์อมรวิวัฒน์รมช.คลังกล่าวว่าเป็นคำพูดของคนในสภาอย่าไปฟังเขาเขาไม่ได้รู้เรื่องโครงการทั้งหมดด้วยซ้ำเขาก็คาดหมายแม้ว่าจะมีการปรับเปลี่ยนเช่นบางส่วนเป็นเงินสดหรือบางส่วนที่ต้องเดินหน้าเป็นแบบวอลเล็ต เพราะเข้าใจว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจต้องรีบรัฐบาลก็ต้องบริหารให้มีความเหมาะสมแล้วเงินก็ต้องเร่งให้ถึงมือประชาชนเพื่อให้เศรษฐกิจฟื้นฟูโดยเร็ว ในขณะเดียวกัน โครงการนี้ต้องการสร้างหลักฐานด้านเศรษฐกิจดิจิทัลให้คนมีความคุ้นเคยกับเทคโนโลยี ดังนั้นเราจำเป็นต้องทำไปคู่ขนานเม็ดเงินส่วนหนึ่งก็คงต้องลงในรูปแบบวอลเล็ตต่อไป